วันนี้เราจะมีการ test เกิดขึ้น
Project X Red 120 กรัมนะครับ Flex X
อยากเห็นเลยว่า spin หนักขนาดไหน แต่เหมือนมันจะเบาลงนะ 10 กรัมจากตัว
ใช่
standard ผมชอบเอกอา
เอาหามาดี
แบบน้ำหนักน้อยๆ แล้วก็แข็งๆหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้
ใช่
สวัสดีครับ พบกับ JPR11 อีกแล้วนะครับไอ้นี่อะไรอ่ะ
อันนี้ Project X Red
เฮ้ย ตัวใหม่
Project Rifle Red ใช่
วันนี้เราจะมีการ test เกิดขึ้น คือพอดีตัวนี้มันเพิ่งออกนะครับ เป็น projectx สีแดง ด้วยความที่ร้านเราอ่ะชอบ Project X มากๆ มีหมดเลย มี L I O L S Rifle L C โอ้เยอะมากเนี่ยเราเลยอยากจะมาลองตัวใหม่กันว่าเป็นยังไงบ้าง อยากให้พี่ต้นอธิบายสเปคให้ฟังหน่อยมันมีอะไรบ้างอ่ะพี่
คือสเปคเนี่ยตอนนี้ของตัว Project X Rifle Red นะครับ ตัวสีแดงเนาะมันจะมี
ครับ
Flex 5.5 6.0 แล้วก็ 6.5 ซึ่งน้ำหนักแต่ละอันเนี่ยมันก็จะต่างกันตัว
สามตัวเดี๋ยวพี่ให้
5.5 จะหนัก 100 แล้วก็ตัว
ครับ
6.0 จะหนัก 110 แล้วก็
110
6.5 จะหนัก 120
เอ้ยแต่เหมือนมันจะเบาลงนะ 10 กรัมจากตัว
ใช่
standard แล้วโลโก้ใหม่ด้วย ตัวเก่ากับตัวใหม่ เห็นไหมครับ สเปคเป็นยังไงบ้างอ่ะ
สวยนะ
ตัวใหม่อ่ะ มันต่างกับตัวเดิมสีน้ำเงินไหมครับต้น
คือต้องขออธิบายตัวเดิมก่อน ตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็น low trajectory นะครับผมก็เป็นกลุ่มพวกแบบไฟต่ำใช่ทีนี้มันจะเหมาะกับคนที่แบบเฮ้ยคนตีแบบ
ไฟต่ำ low spin
tempo สูงๆ แล้วก็ spin เยอะๆ แบบล้นๆเลยอ่ะ ต้องใช้ตัวนี้ใช่
ฮิตหน่อย ฮิตโด่งๆหน่อยตั้งแต่กอล์ฟอาชีพก็จะเป็นรอรี่แม็กซ์ลอยที่ชอบใช้
ใช่แต่ถ้าเราก็ลอรี่แม็กกันลอย
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่โทษทีส่วนตัว Project Red เหมาะสำหรับคนที่ตี fast tempo เหมือนกัน เน้น transition บอลสูงๆ แล้วก็ตีแบบกลุ่มแบบอันนี้มันเป็นกลุ่มของ mid trajectory ก็คือ mid spin
อ๋อไม่โด่งเนาะ
ใช่
ใช่
ไม่โหน่ง
ความเข้าใจของคนเราอะสีแดงอาจจะต้องลอยสุดแต่ไม่ใช่นะอันนี้ไม่เป็นแค่
ใช่ ใช่ อันนี้
mid spin ด้วย
mid spin ถูกต้อง ซึ่งสเปคเนี่ยเหมาะกับคนผู้เล่นหลายกลุ่มมากขึ้น
ใช่จริงๆเพราะว่ามันเบาลงด้วยมันน่าจะตีง่ายขึ้นอีกเลเวลหนึ่ง
ใช่ high handicapper ก็สามารถตีได้ Okay.
โอเค เดี๋ยวเราลอง test กันหน่อยวันนี้เราจะมากับใบ T100 ครับเพราะเดี๋ยว Titleist ตัวใหม่จะออกแล้วเดี๋ยวเกริ่นไว้ก่อน <laughs> มีสเปคให้ลองทั้งหมด 3 รุ่น 6.5 6.0 5.5 ใบเดียวกัน loft line เท่ากัน ยาวเท่ากันหมดเลย แล้วก็ grip size เดียวกัน อันนี้คือแบบ pure ๆเลย เดี๋ยวผมเป็นคนตีให้แล้วกันวันนี้พี่ต้นเดี๋ยวพี่ต้นฟิตให้เผื่อชอบทำไงเนี่ย
ชอบก็จัดเลยครับ
อย่านะ เดี๋ยวเต้ยจะตีกับลูกกอล์ฟ Srixon Z Star ของเต้ยนะครับ ลองดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว warm ก่อน projectx แม่
อันนี้จะเป็นตัวที่2ละ 6.0
น้ำหนักเท่าไหร่อะพี่
ตัวนี้ 110
เอ้ย อันนี้เต้ยน่าจะชอบ
อันนี้ Flex S ละ
โดนเต็มมากพี่ต้น
อุ้ยบอล อุ้ยบอล
137 136เริ่มร้อนเหมือนกันนะ
เฮ้ย
138
200
แต่ว่ามันซ้ายๆนิดนึงแต่ตีแรงไป เครื่องเริ่มอุ่น กลับมา swing tempo ก่อน
ไม่แต่อันเนี้ยมันคือด้วยความที่มันเป็นแบบ สำหรับ fast tempo แล้วก็ transition สูงๆอ่ะเนี่ยดูดิ
ใช่
รีดบอลดีอ่ะขับดูขับเลย
spin ดุมากเลยอะ
98 หลับลึกนะ
spin ดุวะ
spin ดี
6,800 เลยนะ เหล็ก 7นะ
ดีแต่ว่า ไม่แต่คือถ้า smash ถึงมันก็ลมมันก็ไม่กินไง
สุดแรง อาจจะไม่ดี โอ้โห เฮ้ยหรือได้หมอกันอ่ะ
ลึก
อันนี้ดีมาก
ดีถ้าเทียบกันอ่ะ
มันไม่ใช่เหล็กเราด้วยนะเออ
บอลก็ดี ไม่ใช่เหล็กด้วยแล้วก็ launch ตัว ball speed อ่ะดีมากเลย ball speed นิ่ง club speed นิ่ง
เท่ากันปะ
ไม่ตัว club speed อ่ะ98เท่ากันเลยแสดงว่าตัวก้านอ่ะมันเอา tempo เต้ยอยู่เพราะว่าเต้ยแบบ
ใช่ ต่อไปปะตัวที่3ดีกว่า
ตัวต่อไปจะเป็น Project X Red 120 กรัมนะครับ 6.5 Flex X เนาะตัวนี้
เฮ้ยเอาแล้วเฟก X แล้ว
อันนี้มาดู กันหน่อย
มา
โอ้ โหน้ำหนักจริง
อุ้ย เสียวสันหลังแวบเลยอ่ะ
ซื้ออะไร
อาจจะเช้าด้วย
ขึ้นเป็นริ้ว
แต่ผมชอบเกือบสุดเลยนะเพราะว่า
ใช่รีบมาไง
มันนิ่ง
ทักแอมก่อน
แต่ว่า feeling โอเค
แอมแต่อันนี้แอมจะต้องคิดถึงคุณแม่
เยี่ยม
ตายไปเลยอ่ะ
มันตี fade ง่ายมากเลย
ไม่ได้แบบ
คำเดียว
ใช่
ตี cut ง่ายมากง่ายเลย
แอนนาน
เหมือนจังหวะก้านมันพอดีอ่ะเดี๋ยวลองรอดู
ไม่แต่แบบ launch ดีทุกอัน
อาจจะ overdraw ลูกนี้ ก็ตี draw ง่ายนะแต่ว่าน่าจะลูกไปหน่อย
ไม่แต่
ได้ชอบไหมเดี๋ยวลูกนี้ลองแบบ low low หน่อยแล้วกัน ไฟได้ชอบ
ไม่ผอมแพ้หนูไปแล้ว
ผมชอบเฟกอาร์
เอาฮาปะนี้ ไม่ได้เฟก
เฟกอาร์ตีง่ายอ่ะ จบไปแล้วครับกับการ test ของเต้ย
ทีนี้มาดูตัวเลขกันนิดนึงนะครับ
เป็นไงพี่ นะ
คือถ้าดูจาก club speed นะครับแต่ละตัวเนี่ยจริงๆค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะ97 90 ถ้าเป็น
อืม อืม
6.5 เนี่ย club speed ก็จะอยู่ที่ 97 เนาะ
อืม
6.0 9 98 เนี่ย
98 เกิน 98.5ก็คือยิ่งเบาอ่ะเต้ยยิ่งเร็วขึ้นเยอะ
5.5 98.5 เนี่ย ใช่
โอเคแต่
ทีเนี้ยความต่างเนี่ยมันคือ ball speed
ball speed ถ้าดีสุดโห
ถ้าดีสุดก็คือเนี่ย 6.0 ดีสุดเลย
6.0เออแบบที่เต้ยชอบเลย
ใช่
ใช่ป่ะพี่
ถูกต้อง
carry เนี่ย
แค่นี้เนี่ย190อันนี้ประมาณถ้าปัดก็195เนี่ย198อันนี้190เพราะว่าลูกมันลอยมันอาไง
เฮ้ยแต่ deviation ได้ดีนะเนี่ย deviation ได้บวกลบเท่าไหร่อ่ะ3หลาเอง
ใช่ คือถือว่าโอเค มาก
standard of deviation ได้ดีมากเลยไอ้ก้านตัวเนี้ย spin rate
spin rate ใกล้เคียงกันหมดเลยเนี่ย6,500 6,400 6,700จริงๆต่างกัน100-200รอบมันก็ไม่มากขนาดนั้นมันก็กำลังดี
ครับ
เนาะ
แล้วก็มี height
เนี่ย peak แต่ละเนี่ยใกล้เคียงกันหมดเลยเนี่ยแสดงว่ามันอันนี้มันคือ mid spin แน่นอน เพราะว่าแต่ละ
เข้าใจ
flex เนี่ยจริงๆจริงๆโดยปกติแล้วครับคือถ้า
ครับ
speed แต่ละคนน่ะ ถ้ามันเหมาะกับตัวก้านอ่ะ
ครับ
ไฮมันจะต่างแต่อันนี้แสดงว่าเนี่ย mid spin แน่นอนชัดเจนนี่ดู103ถ้าเป็น
ให้ดู
X เนี่ย 139 S 138ส่วน
กำลังนั่งดูกันอยู่
R เนี่ย133คือถ้ามันอยู่ใน range เงี้ยครับ10 ฟุตเงี้ยแสดงว่ามันไม่ค่อยต่างมากมันไม่ค่อย
ไม่ค่อยต่างมาก
significant
เอ๊ะแล้วทำไมมันซ้ายอ่ะมันเป็นเพราะอะไรอ่ะพี่
มันไม่ได้เกี่ยวกับก้านเกี่ยวกับมึง โอ้ย
ช่วงนี้ off นิดนึงครับขอโทษด้วยครับซ้อมน้อยไปหน่อย
แล้วก็ตัว Dynamic Loft เนี่ยครับ
ผมอยากรู้ว่ามันที่มันไกลขึ้นมันไม่ได้เกี่ยวกับ Dynamic Loft ใช่ป่ะ
ใช่ไม่เกี่ยวเพราะว่า
ใช่มันเป๊ะเลยอ่ะ
Dynamic Loft เหมือนเดิมเลย 25
25 เป๊ะเลยเท่ากันทุกอันเลยครับ25 25 25โอเค
ใช่
24.9
อ่ะแบบนิดนึงอ่ะโอ้โห.9โอ้โห
จุดเก้า โอเค แล้วก็ความสูงก็ไล่ๆกันเนาะแต่ถ้าเหมาะกับเตอร์ที่สุดน่าจะต้องเป็น
ใช่ 6.0
6.0
นิ่งนิ่งสุด
แต่ว่าอาจจะโด่งไปหน่อย
นิ่งสุด ใช่ใช่
อาจจะโด่งไปหน่อยก้านนี้อาจจะเต้ยอาจจะไม่ได้เหมาะขนาดนั้นแต่
ได้
ใช่
ถ้าโมหัวละก็
อืม
ไม่แน่
ถ้าเราไปเล่นหัวพวกแบบหัว low spin หน่อยๆอ่ะ
ให้มันต่ำลงนิดนึงใช่แล้วก็ลด
ใช่ใช่
flight ball ลงหน่อยเนาะอาจจะ loft หน่อยนึงอะไรน่าจะดี
ก็จะเหมาะ อืม แบบปรับ swing weight นิดๆอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเต้ยรู้สึกว่าที100แอบหนักไปนิดนึงพี่
เพราะถ้าปรับ swing weight ลงหน่อยมันก็ พอน้ำหนักไม่ลงหัวมาก low point มันก็ไม่เยอะไงพอ low point มันก็ไม่เยอะมันก็พุ่งอืม
โอเค ได้ แล้วก็น่าจะ
น่าสนใจ
น่าสนใจมากๆมากๆมากๆตัวนี้น่าจะดีเลยอัตราเลี้ยวก็พอๆกันเดี๋ยวเราลองไป
อืม
test green กันไหม
อ่ะ
ว่าไอ้ spin ระดับเนี้ยหยุดไหม
อ่ะป่ะ
ดีไหมพี่มา
ลุยกันนะ
เลยหน่อยช่วงนี้เป็นหนุ่มดูไบครับเราอยู่ที่อาบูดาบูดิกี้
อาบูดาบี
อาบูดาบี Golf Club นะครับเป็น National Course ด้วยใครเคยไปบอกด้วยนะ โตเต้ยังไม่เคยไปเลย178หลาอาจจะข้าม
คัดหน่อย
เต้ก็พยายามอยู่
เออ
เอาระยะออกหน่อย เหล็กเจ็ด โอ้โห
ล้น
นี่ตีเบาสุดแล้วเนี่ย club speed 100นึงอะ club speed 100นี่ driver นะเหล็กเจ็ดนะอันเนี้ยเดี๋ยวเต้ยต้องตีแบบ smooth มาหน่อย ให้ได้180สมูชิยะ มาดู spin กันครับ
ว้าว
เราปรับเป็น green medium
6,800ไปเลย
6,800คือเบรกเลยนะเนี่ย
ใช่ละอันนั้น
smooth เลย fade หนีธงนิดนึง ชอบพัดไกลอยู่แล้ว
อย่าเลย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 
ขออยู่
เบรกผ่อนสปิน
6.0 เนาะนี้ spin อยู่ประมาณ 6,500 มาดู
1,500
6.5 กันบ้างครับ
ไม่ดูขับเลย
ขับจะ100อยู่แล้ว 6.5 ครับ
นะเอา spin
อยากเห็นเลยว่า spin หนักขนาดไหน
6,600ป้า
ชัวร์ ชัวร์ ไม่โดน <laughs> มา ตัวสุดท้าย ขอดูลูกนี้ก่อนพี่ต้น
5.5
เบรกหรือเปล่า
โอ้โหรู้นะผมไปเลย
โอ้จอดเลยนะ มาเจอกันต่อไปครับ 5.5
เฟกอาร์นะเฟกที่เต้
เบรกอา
ยอยากตีที่สุด
เบรกที่อยากตีที่สุด แต่คือถ้าคนดู speed เต้ยก็จะคงแบบ มึงบ้าบ้าหรือเปล่าวะเต้ย
เหลือจะเชื่อ
ขับ speed แบบ101 ชอบชอบชอบ
ขับเพิ่งเวอร์คือ
โอ้ผมว่า stop power อะใกล้ๆกัน คือโอ้ย7,000ผมว่าก้านตัวนี้ยังไงก็คือประมาณโทนๆนี้แหละครับ 6,800 6,900เนาะ
ใช่
ยังไม่ค่อยมีต่ำกว่านี้นะ
เอาง่ายๆว่าโดนปลายไม้อะยัง6,600ยัง 6,300 นี่ไงปลายให้ดู
นี่เหรอ
projectx เหรอ
ใช่สีแดงพี่บอล
ตัวใหม่เหรอ
ใช่ครับ ลองดูแบบ top spin เลย
มันดียังไงอ่ะ
ดีมาก โอเค
อ่ะ
อันนี้สมเหตุสมผลครับ
6,200โอเค
5,600 ได้อยู่ top นะ spin เยอะลูกลอยมากครับ
แต่เป็น top ไง
เดี๋ยวดูลูกนี้
บอกข้อมูลมากไม่ได้ให้ไปดูในคลิปเอา
Stop บึ้ง
สปินถอยหลังให้ดูสักลูก
โอ้ไม่ถอย มันเหล็กเจ็ดไงเลยถอยยาก
ของเดิม
จอมปีศาจของเรา Six Orange ของเราครับ ลูกรัก อันนี้คือใช่ที่สุด อะไรไม้เรา
พูดยาก
ถ้า โอ้โห
ข้อมูลพูดยาก
แต่ตีโดน อันนี้มันไม้เรา ลายก็เรา ว้าว ถูกใจเสมอ
เออ
อันนู้นหยุดกว่า
ถูกกว่า
อันนู้นหยุดกว่า
อันนั้นถ้าโดนดีๆอ่ะนะ6,900 นะอันนี้ 6,600
อันนู้นหยุดกว่า ขอลองแบบ smooth smooth หน่อย ไม่หลังลูก อันนู้นหยุดกว่า โอเค จบไปแล้วครับกับการรีวิวก้านเจ้าตัว projectx แดง
ใช่ผมสบายมากเลยเพราะผมไม่ได้ตีอะไรเลยอะ
เฮ้ยรอบหน้าพี่โดนแน่คือหลักๆเลยอ่ะที่ชอบคือน่าจะเป็นเรื่องของ spin กับเรื่องของ launch ที่มันโด่งมากแล้วก็ spin rate ค่อนข้างจัด
ใช่
ถ้านักกอล์ฟคนไหนอยากได้ก้านที่เพิ่มความสูงให้ตัวเอง แล้วก็เพิ่ม spin ให้ตัวเองด้วยนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้เหมาะอย่างตัวเองได้เป็นคนตีโด่งมากอยู่แล้ว มันก็เลยอาจจะยังแบบไม่ค่อย compensate ดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นนักกอล์ฟที่ตีไม่ได้ลอยมากครับ แล้วก็ต้องการบอลตรงๆ แรงๆ spin เยอะๆลอยหน่อยๆอันนี้น่าสนใจ
Transition สูงๆอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมี tempo แรงๆนิดนึงใช่
เพราะว่าคือมัน Project X มันก็คือ Project X อะครับมันไม่ได้หมายความว่าเป็น Project X แล้วเป็น mid spin แล้วมันจะตีง่าย
ใช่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 
ขึ้นมันจะต้อง speed ถึงนิดนึง แต่ถามว่าด้วยความที่เขาทำก้านออกมาค่อนข้างสเปคค่อนข้าง
แล้ว
vary
ใช่ คือถ้าเกิดต้องการก้านแบบน้ำหนักน้อยๆ แล้วก็แข็งๆหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่
อันเนี้ย
สวยด้วย
แต่หน้าตาดีมากเลยอะ ferrule แดง grip แดงนะ
ใช่มาเลยอะ
ใช่ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะรีวิวอะไรกันอีก เดี๋ยวผัดกัน
ติดต่อเดี๋ยวคราวหน้าตีให้แต่ทนกับวงต้นหน่อยนะ
รอบนี้เหนื่อยมาก ได้ <laughs> ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว jpr11 มารีวิวอะไรใหม่ก็แวะมาเข้ามาดูกันได้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับแต่ว่า feeling โอเค ตอนแรกก็สั่งซื้อก้านไปครับ แล้วก็สิ่งที่ได้มาไม่ใช่ก้านแต่เป็น
ได้มาไม่ใช่ก้านเป็นข้าว
<laughs> ขอบคุณครับพี่ตึก
กองทัพเดินด้วยท้องครับ
พี่ตึกถวยดีครับกับพี่แป๋วถวยดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ